สวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านเป็นทางการนะคะ มากินยำขนมจีนกับสาวเลยด้วยจ้ะ ยำขนมจีนใส่มอร์ตาเดลล่าใส่ถั่วลิสง ใส่หมูสับแล้วก็ กุ้ง <laughs> สามสี่ตัว มาจ้าสวัสดีทุกคนนะคะมื้อนี้หนาวไหม หนาวหนาวเป็น อากาศแปรปรวน ยำขนมจีน ผัก อันนี้เป็นข้าวผัดผัดให้ลูกมันเหลือกินข้าวผัดก่อน เดี๋ยวเจ็บท้อง ข้าวผัดเบคอนให้ลูก มันเหลือ ผมก็คนหน่อยกินบ่หลายนะกินข้าวเป็นไงนั่งเมื่อยมั้ง กินข้าวกันเด้อจ้า มาเด้อกินข้าวนำกันค่ะ อือหือ แซ่บ กินแล้วเด้อบ่ถามผู้ใดเด้อจ้าหิวข้าว หิวข้าวแห้งแต่หมู่บ้านนี่ อันนี้มันเป็นยำขนมจีน ที่แรกว่าจะทำยำวุ้นเส้น แต่ว่าบ่มีวุ้นเส้นลืมมาบ่ได้ซื้อวุ้นเส้นมา อื้อหือ เพิ่งเพิ่งขึ้นมา นี่มันจะรสชาติเหมือน มอร์ตาเดลล่า โรยถั่วลิสงด้วย ที่แรกว่าจะใส่วุ้นเส้นมันบ่มีวุ้นเส้นก็เลยก็เลยใส่ขนมจีนแทนกลายเป็นยำขนมจีนเลย แต่ว่าแซ่บคือเก่า ใส่หมูสับ เผ็ดเผ็ดเด้จืดๆแต่นี้เผ็ดเด้จ้ะบักพริกมันเผ็ด แต่มันสีมันจะจืดแต่ว่ามันไม่จืดนะมันเผ็ดอยู่ อิตาลีเปลี่ยนเวลา เยอะนะมันเนี่ย นึกว่าทำนิดเดียวนึกว่าเฮ็ดนิดเดียวแต่เอาไปพอเฮ็ดเสร็จแล้วอุ้ยเยอะจัง กุ้งก็มี อันนี้มันบ่แม่นหมูยอเด้มันเป็นมอร์ตาเดลล่าแฮม เอามายำแทนหมูยอ ได้แซ่บคือกัน มิโล เผ็ดด้วยนะ มันเป็นอากาศหนาวๆร้อนๆเหมือนเช้าแดดแห้งๆตอนนี้ครึ้มละฝนสิตก อืมมาเด้อจ้า ยำขนมจีน อันนี้ยำจริงๆนะเนี่ย ยำขนมจีน ขนมจีนมันอยู่ข้างล่างไง เครื่องเคียงมันอยู่ข้างบน ที่แรกว่าจะเฮ็ด ยำวุ้นเส้น เส้นบะหมี่ดัดแปลงเอา ว่า บักพริกหวาน บักพริก อันบักไงนี่ นี่สีเหลืองนำอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวติดเหลือง หวานค่ะกันเนี่ย หวานกรอบ ขอบคุณพี่ๆทุกคนเลยค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะจ๊ะ